สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทำบุญกันนะครับ วัดละหารไร่นะครับ เป็นวัดชื่อดังวัดหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับ ซึ่งมีพระเกจิอาจารย์ที่ ชาวบ้านให้การเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับ นั่นก็คือ หลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไปสักการะองค์หลวงปู่ทิมกันเลยครับสำหรับเต็นท์กองอำนวยการที่เราสามารถจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนได้นะครับ ก็อยู่ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาของ องค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่เลยนะครับ เราก็เลือกเข้าไปได้ทั้งสองที่เลย
สำหรับดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ ก็ตามกำลังศรัทธานะครับ เมื่อกราบนมัสการขอพรหลวงปู่ทิมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดทององค์หลวงพ่อครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล
บูชาหลวงพ่อด้านล่างเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกัน
ซึ่งตอนนี้นะครับ อากาศค่อนข้างดีมากเลยครับ นักท่องเที่ยวก็ยังน้อยอยู่เพราะยังเช้าอยู่นะครับเพื่อนๆ ท้องฟ้าปลอดโปร่งและแจ่มใสมากเลยครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบหลวงพ่อองค์ใหญ่ ด้านบนกันครับ ตอนนี้แดดกำลังดีเลยเพื่อนๆ มีป้ายบอกว่าไม่ต้องถอดรองเท้านะครับ เวลาเดินขึ้นไป โอเค เดินถึงด้านบนแล้วครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็จะมี รูปหล่อองค์เล็กนะครับ ให้เรา เคารพบูชาและปิดทองได้นะครับ รู้สึกว่าตอนที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับ ทองเขาจะให้มาสามแผ่น ที่ผมได้นะครับ แล้วก็เราสามารถปิด องค์รูปหล่อรูปเหมือนด้านล่างสองแผ่นนะครับ แล้วถ้าทางที่ดีก็นำอีกหนึ่งแผ่นมา ปิดด้านบนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดินชมรอบๆองค์หลวงพ่อกันนะครับ
เดินชมรอบๆนะครับ ซึ่งหลวงพ่อองค์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยงามมากเลยครับ
ซึ่งบริเวณวัดนี้ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรากราบนมัสการแล้ว อยู่ตรงองค์หลวงพ่อองค์หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินชมรอบๆบริเวณวัดนะครับ ว่ามี จุดตรงไหน น่าสนใจบ้างนะครับ
วันนี้นะครับผมจะถ่ายคลิปเหมือนให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วเหมือนกับมาเที่ยวทำบุญด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็คลิปอาจจะยาวหน่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนนะครับเพื่อนๆ
มองจากด้านบนองค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะเห็นลานกว้างๆแบบนี้ตอนที่เราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็เดินขึ้นมานะครับ บริเวณวัดกว้างมากเลย ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับ เวลาประมาณแปดโมงครึ่ง นักท่องเที่ยวที่จะมาทำบุญกันก็ค่อยๆทยอยกันขึ้นมานะครับ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นบริเวณด้านล่างนะครับ ด้านล่างองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับ ก็จะมีเป็นสวนหย่อมแล้วก็จะมีการแขวนระฆัง ใบใหญ่ไว้รอบๆเลยครับ กราบนมัสการแล้ว ชมหลวงปู่ทิมองค์ใหญ่ด้านบนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปด้านล่างกันครับ จะไป เดินชมบริเวณจุดอื่นของวัดกันครับ ตรงเต็นท์กองอำนวยการนะครับ สามารถทำบุญ พระประจำวันเกิดได้นะครับ ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงครับ ตรงนี้นะครับเป็น เหมือนจุดจำหน่ายวัตถุมงคลของทางวัดนะครับ หรือ ป้ายเขาเขียนว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ อะไรทำนองนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันเป็นยังไง ดูวัตถุมงคลกันครับ
วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับ ก็มีค่อนข้างที่จะหลายรุ่นมากเลยนะครับ ถ้าเข้ามาในนี้แล้วเพื่อนๆที่สนใจก็ลองมา เลือกดูเลือกชมกันได้นะครับ ด้านในเราก็สามารถเข้ามาไหว้พระได้นะครับ แล้วทางด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะมีรูปปั้นขององค์หลวงพ่อ แล้วก็ เหมือนจะเป็นที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อครับ เราก็มากราบ เคารพสักการะท่านได้
เดินจากองค์หลวงพ่อองค์ใหญ่มาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นป้ายที่เขียนว่าวิหารภาวนา พิรัตน์นะครับ เขาบอกว่าเชิญปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่ทิม องค์แรกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปปิดทองหลวงพ่อกัน
เข้ามาด้านในวิหารนะครับ ท่านใดจะ บูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ได้ที่ด้านหน้าเลยนะครับ ภายในวิหารเนี่ยเมื่อเข้าประตูไปแล้วนะครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ บานหน้าต่างแม้กระทั่งพื้นเป็นไม้ แกะสลักสวยงามมากเลยครับ เดินตรงไปก็จะมีองค์หลวงพ่อตั้งอยู่ตรงกลางนะครับ เราก็สามารถกราบ เคารพบูชาแล้วก็ขอพรท่านได้ ด้านขวาขององค์หลวงพ่อนะครับ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองครับ ถัดไปก็จะมี บาตรน้ำมนต์ครับ ใบใหญ่มาก เราก็สามารถ นำมาประพรมตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับ นี่ด้าน เพดานของวิหารครับ สวยงามมาก ข้างในเงียบสงบแล้วก็เย็น มากกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นด้านนอกวิหารนะครับ
เดินชมบริเวณวัดกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ
จุดนี้นะครับที่วางรูปปั้นไก่เยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งของที่ เอามาแก้บนกันแน่เลยครับเพื่อนๆ
กราบองค์ปู่ฤาษีกันครับ เดินไปกันต่อนะครับ ไปดูจุดอื่นกันต่อครับ นี่ก็เป็นโบสถ์ของทางวัดนะครับ รูปปั้นขุนแผนพายกุมารครับ
นี่ก็เป็นรูปปั้นของพระขุนแผนของหลวงปู่ทิมนะครับ
เดินตรงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะไปสุดตรงเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ ไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่า ตอนนี้เรามาอยู่ที่เรือนพายแก้วนะครับเพื่อนๆ เข้าไปชมข้างในกันครับ
ด้านในนะครับก็ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้อยู่หลายองค์นะครับเราก็ กราบเคารพบูชา ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเดินไปตรงจุดอื่นกันต่อครับ เดินมาสุดทางก็จะเจอแม่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นสะพาน เหล็ก สีแดงๆแบบนี้นะครับ ข้ามอยู่ หน้าวัดพอดีเลย เดี๋ยวเราลองเดินไปชมวิวบนสะพานดูครับ อืม บรรยากาศดีอยู่ครับ ก็จะมองเห็นเจดีย์ของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมเจดีย์เป็นจุดต่อไปนะครับ โอเคครับ เดินชมตรง สะพานเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปตรงจุดอื่นก่อนครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ตรงเจดีย์ที่ กำลังสร้างอยู่นะครับ มันยังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้ จะถ่ายคลิปบริเวณรอบๆมาให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ จะไม่สามารถเข้าไปบริเวณใกล้ๆได้ เพื่อความปลอดภัยนะครับ กำลังสร้างอยู่นะครับ ซึ่งยังสร้างไม่เสร็จ
สำหรับ บรรยากาศ ภายในวัดละหารไร่ที่จังหวัดระยองก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้ รับความสนุกสนานได้ บุญกุศลร่วมกันในการมาเที่ยวทำบุญในครั้งนี้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใด มีเวลาว่างก็ลองมาเที่ยวทำบุญนะครับสำหรับวันนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ